สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ lovetaurant นะคะ แล้ววันนี้แขกรับเชิญอ๋อมนะคะ เป็นน้องสาวสุดแสนซน
สวยด้ว
สวยมากที่สุดของแจ้
ย ชื่อ ชื่อ
น้องอิมพัชตา
มาดูเยอะเลยนะ วันนี้จะมาทำอะไรคะพี่อ๋อม
We wish you Merry Christmas
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year เออนะ
Happy New Year
เออ เปิดมาก็อย่างนี้แล้วนะอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นแบบว่าเทศกาลของ
เทศกาลของคริสต์มาสไงต้องมีทุกปีใกล้สิ้นปีแล้วไง
นี่ไง
ยี่สิบห้าธันวาคมคริสต์มาสไง
ก็เลยจะเป็นอาหารแบบว่าฝรั่งนิดนึง
โอ้ใช้คนละหน้าตา
ใช่
จริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งอิตาลีแล้วก็จีน แต่ว่าเชื้อสายอิตาลีเนี่ยไม่ค่อยเด่นชัด จีนก็มาเป็นจีนเด่นชัดมากกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เป็นจีนเด่นชัดกว่า อ๋อ ก็เลยเป็นอย่างนั้น
ใช
วันนี้ทำสปาเกตตี้เส้นดำ
่ โอ้โหชอบมาก
จริงป่ะ
ยอดเลยอ่ะเป็นสปาเกตตี้หมึกดำใช่ไหม
love เลยไหม ใช่หมึกดำ
เส้นหมึกดำนะ
เลิศนะ
แล้วแล้วไงต่อ
แล้วก็มีสลัดที่ใส่เวตามิล
สลัด โอ๊ยเราจะไม่ทำสลัดได้
สลัด เจง
เลิศทำยังไงอะทำยังไง
อ่ะเริ่มเลยนะจุดนี้
เริ่มเลยนะฮะ
น้องอิมตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอ่ะ
ตอนนี้อิมก็มีถ่ายหนังเรื่องซุปเปอร์แหบแสบสะบัดค่ะซุปเปอร์แหบแสบสะบัด
โอ้
ซึ่ง
ทำไม
ตัวเองเนี่ยเป็นนางเอก
อ่ะ
แล้วคือแบบว่าเขาต้องการหลอกคุณผู้ชมไง
หลอกว่า
ให้มดเป็นนางเอกไงแต่ตอนติดต่ออิมอิมเป็นนางเอก
อ๋อจริงๆแล้วคือ เป็นเอก
พอโปสเตอร์แปะมาตามทั่วประเทศไทยน้องอิมเห็นครึ่งหน้าตรงนี้เอง อ่าเพราะว่าแบบว่าให้แบบว่าให้มันดึงดูดไงอ่าให้หลอกไว้ว่าไม่ใช
ให้หลอกให้หลอกให้หลอกว่าเอ๊ะใครใครใคร่
จริงแล้วมดไม่ใช่อะไรอย่างงี้
มีวิตามินอยู่ในตู้เย็นด้วยนะ
รสนะเวตามิลเนี่ยกินแล้วมีพลังใช่ไหมเขาบอกอ่ะ
จริง
แต่กินเสร็จปุ๊บพลังเรามากันเลยนะ
อ่ะเราแจกโรซูก้าให้นะ เป็นกล่องเล็กน่ารักไหม
โอ้ยกินได้เลยป่ะ
กินได้เลย
น้ำตาลน้อยด้วยอ่ะไม่อ้วน
ไม่อ้วน
ไม่อ้วน ห้าบาทเองอ่ะ
ถูกนะ
เออ
เออทำจากถั่วเหลืองทั้งเม็ด และ
เม็ดเลยนะเป็นดุ้นมาเลย
ทั้งเม็ด น้องอิมน้องอิมเข้าวงการมาได้ไงอ่ะ
อิมเข้าวงการมาได้ไงด้วยการประกวดเวทีหนึ่งค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวทีนั้นคือที่อิมแบบใฝ่ฝันว่าอิมอยากได้มือถือ
อะไร
อิมเป็นคนเชียงใหม่จริงแล้วนะเจ้าอิมเป็นคนเชียงใหม่นะเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็คืออยากได้มือถือเลยประกวด
ทำไมอยากได้มือถือไม่เข้าใจ
ก็สมัยนั้นก็เคยใครใช้มือถือโอ้โหเท่นะคือโหลอะไรนะ
อ่า
อะไร อะไรอย่างงี้คือแบบว่าหนุ่มๆก็แล้วมองจะเต็มแน่ๆเลยก็เลยคิดว่าต้องมีการประกวดต้องประกวดเพราะได้เงินเยอะตอนนั้นถ้าสมมติว่าใครชนะเนี่ยจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท
เออ
บังเอิญค่ะเขาเขาให้จับฉลากก่อนว่าความสามารถพิเศษอะไรคือเขาไม่ให้เราเลือกเองนะให้ให้เราสุ่มดวงเอาใช่
อ้าวทำไมอ่ะเอาจริงเหรอเออเออไม่เคยรู้
จับจับจับมาเปิดมาปุ๊บให้เดินแบบซึ่งตอนนั้นความฝันอิมอิมอยากเป็นนักนางแบบมากเลยเพราะว่าตอนนั้นอิมอยู่เชียงใหม่เนี่ยคือตัวอิมเนี่ยนะถือว่าแบบว่าสูงสูงพอดีใช่ไหมอิมก็เขาให้เดินแบบแบบมั่นใจมากเลยอิมก็เดินเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยชนะเลยเสร็จแล้วก็ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมก็จำได้เลยซื้อมือถือสีม่วงอิมได้ฉันที่สิบอะจำได้สมัยนู้นไม่ค่อยมีมือถืออะแล้วนี้พอแบบว่าได้เสร็จปุ๊บ
เออเออ สูง ซื้อมือถือ เออ
เข้ารอบมาก็มาแข่งที่กรุงเทพ
แล้ว ได้
ถ้าชนะเลิศได้แสนหนึ่งโอ๊ยมันมันเยอะขนาดนี้ฉันจะทำอะไรต่อต่อมาได้มือถือเสร็จแล้วก็คิดว่าอยากได้อะไรอีกสมัยนั้นอิมอยู่ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ต้องเป็นแบบว่าเวสป้าอะไรอย่างนี้ก็เลยแล้วสมมติว่าได้ที่กรุงเทพแสนหนึ่งใช่ไหม
ทำไมไม่คิดแบบว่าคือได้เงินมาปุ๊บเก็บ
ไม่เอาสิไม่เก็บเราต้องซื้อความสุขเข้าไว้อย่างนี้
อะไร อ่ะ
แล้วคิดมาเอ๊ะสมมติว่าได้เงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยทำอะไรก็แบบว่าซื้อเวสป้า
อ่า
แล้วประกวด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 ไปประกวดมาได้ที่สอง จากหนึ่งแสนก็เหลือห้าหมื่น
เฮ้ยก็เลิศนะ
รอดเลยก็ดีใจมากเลยก็ให้เบลเนี่ยไปซื้อเวสป้า
ได้เงินเท่าไหร่
แล้วเบลฝากเพื่อนซื้อไง
ห้าหมื่นเหรอห้าหมื่นเออ
ห้าหมื่นห้าหมื่นแล้วเบลฝากเพื่อนซื้อไง
เออ
เพื่อนจริงอ่ะเพื่อนจริงอาทิตย์อาจน้ำตาไหลมากเลย
ขโมยเหรอ
แล้วเราไปเลยเพื่อนไปต่างจังหวัดเลย พี่เจี๊ยบกัญจนาพรปลอดภัยปลอดภัยทีเดียวเลย
ทำไม
โทรมาให้เล่นละคร
ว่า โอ้ยก็ได้ดิ
แล้วหลังจากนั้นอาชีก็ได้เป็นแบบว่าเรื่องแรกในการเล่นเล่นละครของอาชีอาชีเป็นทอมคือเรื่องแรกเนี่ยสคริปต์บทอ่านไม่เป็นด้วยไง
อ่า
อ่านยังไงแล้วก็ต้องมองกล้องไหนแล้วเรื่องนั้นเนี่ยจะเห็นอิมแต่ด้านข้าง เห็นอิมแต่ด้านข้างแบบยืนอยู่อิมแบบอย่างนี้
สงสารน่ะทำไมล่ะ
แล้วก็พี่แซมนี่แหละเขาก็สอนไง
อ่า
หลังจากนั้นก็ได้เลยอย่างนี้
เลิศ
สเกลใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่มัสตาร์ดแล้วก็ใส่วิตามิลนะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง
ใส่ใส่ไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ระหว่างคุยเรื่องราวของอาชีไงเดี๋ยวเราจะปั่นไง
แล้วก็ แค่นี้เอง มันง่ายดีเนาะ
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำมัน ใส่มาเร็วอาชีใส่มาเทมา
เท่าไหร่อ่ะ
เทมา
เห็นไหมบอกว่า stop นะ
อ่ะ สามสาม
โอเค อ่า
อาชีแล้วไงต่อเล่ามาอีก
เสร็จแล้วก็ได้เล่นเป็นทอมไง
แค่นั้นเหรอจบเหรอ
เล่นเป็นทอมแล้วก็ก็ก็เล่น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 มาเล่นเป็นตัวลายบ้างอะไรบ้างแกป้า ปั่นค่ะ shake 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 นี่กี่นาทีเนี่ย
ปั่นให้มันแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันใช่
เราใช่ไหมเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหม
ได้แล้วล่ะ
การแอบเล่นเครื่อง
จะบอก
เร็วเร็ว
จะบอกว่า
ว่า
อันเนี้ยนะมันง่ายมากแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่ง
อันนี้เหรอเป็นไข่ตุ๋นเหรอ
แค่นั้นก็เสร็จไข่ตุ๋น หัวม้าลาย
นะคะ หัวม้าลายมาเลยนี่อยู่ตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะหัวม้า
ตั้งแต่พ่อแม่พี่อ๋อมแบบว่าไอ้นี่เลยอะรักกันอะ
ใช่ไหม
จริง
มันอยู่นานมากเลยไง
เป็น non-stick หัวม้าลายรุ่นแพลตินัม
แล้วปัจจุบันก็ยังไม่เคยเปลี่ยนไงเพราะมันอยู่เป็นสิบปีนะสิบปีเลยนะ
ใหม่ล่าสุดไม่เปลี่ยน ไม่หยุดเป็นสิบปี จริง
อ่ะเสร็จแล้วรอกระทะมันร้อน
เสร็จแล้ว คือเส้นนี้เราต้มไปแล้วนะ
อ๋อร้อนได้
อุ้ยเออเอออาชีอาชีหั่นเดี๋ยวนี้ให้หน่อยดิ
อาชีหั่นพริกใช่ไหมสกาวรักน้องอ่ะ
รักน้องไงใช้น้องอะ
โอ้
อะไร
ยดวงเลย รอเล่น
ขำ
กันนี่กันนี่ ไม่เอานะ
ไม่ถูกต้องนะ
ไม่ถูกต้อง
อาชีแล้วอาชีชอบเล่นหนังหรือละครมากกว่ากันอะ
อุ้ยชอบเล่นสองอย่างเลยคือว่าละครเนี่ยก็สนุกนะหนังก็สนุกนะคือหนังเนี่ยตอนเล่นชัตเตอร์ตอนแรกๆนะ
อืม เออเป็นยังไงอะ
ไม่เคยรู้ไง
ทำไม
ว่าหนังใช้กล้องแค่กล้องเดียว
อ๋อ
เราก็แบบว่าเล่นเล่นอยู่พุ่งกับสั่ง cut แล้วก็บอกว่าอ่ะทำแบบเดิมอีก
อ๋อ
สมมุติว่าอิมทำท่าเดินไงเขาก็ให้อิมทำแบบเดิมอีกอิมก็แบบว่า
อืม งง
นึกในใจว่าเฮ้ยเราเล่นไม่ดีเหรอทำไมทำไมเขาแบบ
เออทำไมเขาสั่งคัด
เออแล้วก็เราก็ไม่ไหวไงเราก็ไปฟ้องอนันดาใช่ไหมว่า
ฟ้องอนันดา
อนันดาว่าอนันดาเรา เราเราท้อแท้อะเราเสียใจอะเราเราเราไม่ไหวแล้วว่าเราเล่นไม่ดีใช่ไหมเราเราก็ร้องไห้ผู้กำกับผู้กำกับก็ทำหน้างง
เราเสียใจ ทำไง ร้องทำไม
ร้องทำไมเป็นไร ก็ก็เอาอิมหลายรอบเลยอะไอ้แค่ท่าเดินอะอิมเสียใจอิมอิมเดินไม่ไม่ถูกตรงไหนหรออะไรเงี้ย
เออ อืม
เขาก็เอาตรงสันหนังสือฟาดหัวอิม ฮะ เป็นอะไรนะ กล้องมันมีกล้องเดียวมันต้องถ่ายซ้ำๆโอ้ยเริ่มมาถ่ายต่ออ๋อเหรอเหรอเขาเล่นดีดีคือคือบอกว่ากล้องหนังนี้นะมันต้องถ่ายด้านข้างด้านหน้าด้านข้างอย่างนี้ไม่ต้องทำท่าเดิมๆใช่
อ่า คือมันต้องหลายหลายมุมหลายมุม
มันไม่เหมือนกับกล้องละครไงก็เลยรู้สึกว่าโอ้ย happy มากเลยได้แบบเล่นหนังได้แบบประสบการณ์ไง
เสร็จแล้วนะในในส่วนนี้นะก็เราจะจัดจานแล้วเดี๋ยวเราไปทานกันเพราะหิวมากแล้ว
หิวมาก
นะคะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
Vous qui passez sans me voir, sans même dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir ce soir. J'ai tant de peine, vous, quand je garde un regard. Pour quelle raison ce soir, passez-vous sans me voir? Un mot, je vais le dire, je vous aime. C'est ridicule et c'est bohème.